ผู้แทนพระองค์เป็นประธานในพิธีบวงสรวงการร่วมออกร้านของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เย็นวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสโปรดให้รองศาสตราจารย์นายแพทย์พิชิตสุวรรณประกรณ์รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์ไปเป็นประธานในพิธีบวงสรวงการร่วมออกร้านของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ร้านมูลนิธิบริเวณสนามเสือป่าพระราชวังดุสิตติดประตูทางเข้าด้านถนนศรีอยุธยา โดยปีนี้งานกาชาดจัดขึ้นภายใต้คำขวัญถวายพระพรองค์อุปนายิกา หกสิบ พรรษาปวงประชาสุขใจเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในส่วนของมูลนิธิได้จัดตกแต่งร้านให้มีพื้นที่อิ่มบุญอิ่มใจและอิ่มท้องโดยมีร้านค้าส่วนพระองค์จำหน่ายผักที่ทรงปลูกและร้านผลพลอยพอเพียงเพื่อนพึ่งพาจำหน่ายผลผลิตของผู้ประสบอุทกภัยเช่นข้าวไรซ์เบอร์รี่และได้นำมาแปรรูปเป็นอาหารของหวานเบเกอรี่เครื่องดื่มและไอศครีม โดยงานกาชาดจะเริ่มจัดวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้